วันนี้ผมจะมาพูดถึง Balanced Diet นะครับแต่จะมาพูดถึงเพิ่มเติมในมุมที่มันจะทำให้เราทำ Balanced Diet ได้มีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนจริงๆนะครับซึ่ง ถ้าเป็น Balanced Diet ในมุมที่มันคืออะไรอย่างไรเนี่ยแบบเจาะลึกนะครับผมได้พูดในคลิปก่อนๆหน้านะครับแต่ในวันนี้เนี่ยจะมาอธิบายแบบคร่าวๆก่อนนะครับมาทบทวนกันแบบคร่าวๆนะครับว่า Balanced Diet เนี่ยมันก็คือการที่เรากินอาหารได้ตามทุกอย่างตามที่เราต้องการนะครับอาหารที่เราชอบนะครับอาหารที่มันดีต่อสุขภาพนะครับอยู่บนพื้นฐานอยู่ในปริมาณที่มันพอดีนะครับแล้วก็ อยู่บนพื้นฐานที่เรามีรู้จักพลังงานของร่างกายตัวเองรู้จักพลังงานของแคลอรี่อาหารต่างๆนะครับนี่คือคร่าวๆนะครับแต่วันนี้ในส่วนที่มาเจาะลึกก็คือว่าเราจะกินอย่างไรให้มัน มาทำ Balanced Diet ยังไงให้มันมีสุขภาพที่ดีได้อย่างยั่งยืนนะครับโดยส่วนตัวผมนะครับทำ Balanced Diet เนี่ยมาประมาณ 4-5 ปีนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็น diet ที่ผมสามารถ อยู่กับมันได้แบบตลอดชีวิตนะครับทำได้แบบตลอดชีวิตนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับพอมันกินได้ทุกอย่างที่ต้องการเนี่ยบางวันผมรู้สึกว่าพอเราทำแบบ Balanced Diet เนี่ยผมรู้สึกว่าบางวันผมอยากจะกินบุฟเฟ่ต์นะครับกินเนื้อกินพวกทะเลอะไรเงี้ยเยอะๆเลยนะครับแต่พอผมกินอย่างเงี้ยวันนั้นผมก็จะกินแป้งกินอะไรน้อยหน่อยนะครับซึ่งเราก็ทำแบบนี้ได้แล้วพอบางวันบางความรู้สึกเราเกิดอารมณ์ความรู้สึกว่าเราวันนี้เราอยากจะกินแบบพิซซ่านะครับเราก็ผมก็กินเยอะๆเลยกินได้เลย1ถาดคนเดียวอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งการทำ Balanced Diet เนี่ยมันก็มีข้อดีตรงนี้นะครับซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกว่ามัน work กับตัวผมนะครับแล้วก็ทำได้แบบยั่งยืนจริงๆนะเป็น diet ที่ทำได้แบบยั่งยืนมีรูปร่างที่ดีมีสุขภาพที่ดีนะครับแต่แน่นอนนะครับพอเราทำ Balanced Diet เนี่ยพอเราได้กินมันกินอาหารได้ทุกอย่างตามที่ต้องการได้กินอาหารที่ชอบด้วยเนี่ยมันก็จะมีนะครับแน่นอนว่าเราจะบางครั้งเรากินอาหารที่ชอบเนี่ยมันก็จะมีการกินเยอะกินมากเกินกว่าปกตินะครับพอเรากินเยอะกว่าปกติเนี่ยถึงแม้เราจะวางแผนนะครับมีสติก่อนกินนะครับมันก็จะมีนะครับบ่อยครั้งก็จะหลุด พอเรากินมากเกินปกติมันก็จะมีพลังงานที่มันมากไปเนี่ยมันก็จะสะสมไขมันที่มันเพิ่มเข้ามานะครับพอไขมันที่มันสะสมเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันก็จะทำให้พอนานวันถ้าเราไม่มีวิธีการไม่มีเทคนิคมาจัดการปัญหาตรงนี้นะครับนานวันในอนาคตเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาตามมานะครับด้วยการที่มันจะเป็นโรคยอดฮิตต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันหลอดเลือดอะไรพวกนี้นะครับซึ่ง ผมก็ในวิธีการส่วนตัวผมเนี่ยผมก็จะใช้เทคนิคการที่ผมจะทำ diet แบบจริงจังนะครับเข้ามาจัดการปัญหาตรงนี้นะครับก็คือว่าสมมุติใน1ปีนะครับ ผมก็จะทำ Balanced Diet ทำแบบปกติเนี่ยกินอาหารแบบที่ชอบเนี่ยไม่ได้แบบว่าคุมแบบจริงจังอะไรมากเนี่ยประมาณ9เดือนนะครับแล้วอีก3เดือนเนี่ยผมก็จะทำ diet แบบจริงจังนะครับซึ่งไอตัวเลขตรงนี้นะครับระยะเวลา9เดือน3เดือนเนี่ยเราสามารถไปปรับให้เข้ากับบริบทตามไลฟ์สไตล์เราได้นะครับแต่ผมยกตัวอย่างให้เห็นคร่าวๆนะครับสมมติว่าเรากินมา9เดือนนะครับกินแบบไม่ค่อยคุมนะครับกินแบบปกติไม่ค่อยคุมกินแบบตามใจมา9เดือนนะครับอยู่ในปริมาณที่พอดีนะครับ3เดือนเราทำ diet แบบจริงจังแล้วพอช่วงที่ทำ diet แบบจริงจังเนี่ยเราจะ กินผมจะกินอาหารที่ผมชอบครับพวกอาหารที่มันแบบเป็นฟาสต์ฟู้ดเป็นน้ำหวานเบเกอรี่อะไรพวกนี้ทั้งหลายเนี่ยก็จะกินน้อยมากเลยนะครับในช่วง diet ซึ่งพอเรากินน้อยมากช่วงนี้มันก็จะทำให้การสะสมไขมันเนี่ยมันไม่เพิ่มเข้ามาแถมไม่พอนะครับพอเรามีการออกกำลังกายเป็นปกตินะครับกินอาหารที่ดีกินโปรตีนที่ถึงนะครับมันก็จะทำให้ ไขมันที่เราสะสมมาก่อนนั้นเนี่ยลดลงไปอีกนะครับซึ่ง มันก็จะสมมุติว่าไขมันเดิมที่เรามี 10% ใช่ไหมครับแล้วพอเรากิน แบบ balance diet แบบปกติมันจะเพิ่มมา 13-15% ใช่ไหมพอเรามาทำ diet แบบจริงจังเนี่ยมันก็จะไขมันที่เพิ่มมาจาก 3% 5% เนี่ยมันก็จะลดลงไปนะครับบางทีอาจจะลดลงไปมากกว่าเดิมที่เราเคยมี 10% นะครับพอเราทำแบบนี้เนี่ยในปีถัดไปเราก็ทำแบบเดิมอีกนะครับเราทำแบบเดิมเนี่ย ในปีถัดไปไขมันที่มันสะสมเข้ามามันจะไม่เป็นไขมันเก่านะครับไม่เป็นไขมันใหม่ซึ่งไขมันใหม่เนี่ยที่มันสะสมเนี่ยมันยังพอมันไม่ได้สะสมเข้ามานานเนี่ยมันก็จะถูก burn ถูกเผาไปได้ง่ายนะครับเราก็ทำแบบนี้ไปทุกๆปีนะครับมันก็จะทำให้การทำ balanced diet เนี่ยเรามีการทำ balanced diet ของเราเนี่ยมันมีสุขภาพที่ดีได้อย่างยั่งยืนนะครับ นี่ก็คือวิธีการทำ balanced diet นะครับแต่แน่นอนนะครับเราก็ต้องรู้จัก ทุกอย่างในชีวิตของเรานะครับมันก็ต้องรู้จักการ balance ความพอดีนะครับถ้าเราหนักไปทางใดทางหนึ่งเนี่ยมันก็จะสร้างปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นการที่เราบางทีเราหย่อนไปนะครับก็คือการที่เรากินอาหารตามที่เราตามใจเราเลยนะครับกินอาหารที่ชอบเยอะจนเกินไปนะครับอย่างที่บอกนะครับโรคต่างๆก็จะตามมานะครับแต่ถ้าเราตึงไปนะครับเราโอ้กินอาหารที่แบบเราคุมแบบจริงจังนะครับกินอาหารที่ดีตลอดเลยจิตใจความรู้สึกมันอยากกินร่างกายมันอยากกินอะไรเราก็ไม่ให้กินกินอาหารที่ดีตลอดเลย ผมในส่วนตัวผมก็มองว่าชีวิตเราเกิดมามันก็มีความไม่แน่นอนครับเราจะอยู่จะตายวันไหนก็ไม่รู้นะครับถ้าเราไม่ให้รางวัลตัวเองให้ความสุขตัวเองบ้างนะครับผมก็รู้สึกว่ามันเกิดมาใช้ชีวิตไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับนี่คือการเราต้องรักษา balance ให้มันสมดุลนะครับ แถมให้หน่อยนะครับในยุคสังคมปัจจุบันนี้เนี่ยมันแน่นอนนะครับพอเรากินอาหารตามถึงแม้เราจะไม่ได้กินอาหารที่เราชอบมามากแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรต่างๆมาดีเนี่ยแต่วัตถุดิบอาหารตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะร้านอาหารต่างๆหรือเราซื้อมาทำเองตามแมคโครโลตัสอะไรทั่วๆไปเนี่ยมันก็จะมีผักผลไม้เนื้อสัตว์อะไรพวกนี้มันก็จะมีสารพิษสารเคมีฮอร์โมนเร่งโตอะไรต่างๆสะสมเข้ามานะครับซึ่งมันเป็นปัจจัยที่อะไรที่เราควบคุมไม่ได้นะครับซึ่งปัจจัยตรงนี้พอเราควบคุมไม่ได้เราต้องอยู่ในระบบของมันนะครับเราต้องอยู่ในจุดนี้เราก็ไม่เป็นไรครับเราก็ทิ้งมันไว้ก่อนนะครับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เรากลับมาควบคุมสิ่งที่เราทำได้ก็คือว่า เราก็ในวิธีการแบบฉบับส่วนตัวผมในการล้างสารพิษพวกนี้ผมก็คือการที่ผมนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับประมาณ 7-8 ชั่วโมงต่อวันนะครับหลับให้ตื่นหลับตื่นเป็นเวลานะครับแล้วก็หลับพักผ่อนให้มีคุณภาพนะครับแล้วอีกอันหนึ่งก็คือการที่เราทำไม่เครียดจนเกินไปนะครับก็คือการดึงการเจริญสติการฝึกเจริญสติแบบรู้สึกตัวนะครับซึ่งผมได้พูดเจาะลึกไว้ในซีรีส์อิสรภาพในด้านสุขภาพไว้แล้วนะครับถ้าใครสนใจก็ลองไปฟังดูนะครับพอสติเรามีกำลังแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้เท่าทันตัวเองนะครับพอเรารู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองรู้เท่าทันตัวเองเนี่ยเราก็จะไม่สะสมความเครียดมากจนเกินไปนะครับไม่ว่าจะเป็นความเครียดจากหน้าที่การงานความเครียดจาก ปัญหาที่เราต้องเจอในชีวิตประจำวันความเครียดจากการสัมพันธ์ความสัมพันธ์ต่างๆอะไรพวกนี้นะครับพอเราไม่สะสมเรารู้เท่าทันตัวเองสติเรามีกำลังเนี่ยมันไม่สะสมความเครียดสุขภาพจิตสุขภาพใจเราก็ดีนะครับสุขภาพกายเราก็ดีบวกกับสิ่งที่เราทำมาก่อนหน้านี้คือการเรา สร้างกล้ามเนื้อเราออกกำลังกายแบบแรงต้านด้วยนะครับเราทำ Balanced Diet ได้ถูกต้องด้วยอะไรพวกนี้ครับพอทุกอย่างมาประสานรวมกันนะครับพวกนี้ระบบฮอร์โมนร่างกายต่างๆมันก็จะทำงานปกตินะครับมันก็จะทำให้เราล้างสารพิษ เป็นจากสารอาหารจากอาหารวัตถุดิบอาหารในยุคปัจจุบันนี้ได้นะครับซึ่งมันอาจจะไม่ 100% แต่ ชีวิตคนเรามันก็ทำไงได้นะครับอย่างน้อยเราทำได้ประมาณ 70% มันก็ดีแล้วนะครับในเมื่อเราอยู่ในจุดที่เรามันเลือกไม่ได้นะครับก็วันนี้ผมมีมาฝากเพื่อนๆเพียงแค่นี้นะครับเกี่ยวกับ Balanced Diet การทำ Balanced Diet ให้มีสุขภาพที่ดีได้อย่างยั่งยืนยังไงเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ